สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม 2565 สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีแดงสีขาวและสีเขียว เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข 1 เลข 5 เลข 0 เลข 8 และเลข 2 เมื่อจะเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 150 158 152 508 502 082 081 821 825 และ 210 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 15 10 18 12 50 58 52 08 02 และ 82 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายนะคะ แล้วนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ และก็เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์ทำบุญกับคนแก่ทำบุญกับคนชราบ้านพักบางแคเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 49173 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากเลขจากผู้หญิงผมยาวนะคะ ถ้าได้มาลองเสี่ยงดูค่ะ และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องนะคะ วันนี้คนวันจันทร์มีโชคนะคะกับเลขที่บ้านด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 10259 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรับจ้างรถประจำตารถประจำทางรถส่วนตัวนะคะ และนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลง เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอังคารในวันนี้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 13725 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรัก อายุเต็มอายุย่างพศเกิดไม่ได้เกิดของคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน หรือถ้าหากท่านใดมีบูชาแม่นางไม้แม่ตะเคียนแม่สำเภาทองเลขจากท่านนะคะ ถ้ามีนะคะลองเสี่ยงดูค่ะ เลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 61285 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันพุธกลางคืนจะฝันแม่น ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย แล้วนอกจากนี้นะคะ เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ลองเสี่ยงดูค่ะ เลขชุดนั้นคืออาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญเกี่ยวกับ คนเกิดอุบัติเหตุ มูลนิธิปอเต็กตึง มูลนิธิร่วมกตัญญูเลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 18639 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคนะคะ จะมาจาก เลขที่ บัตรคิวนะคะ ช่วงนี้นะคะไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอ รอรับยารอรับวัคซีนหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะ นอกจากนี้2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพฤหัส เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส 0147 ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะ หากแม่ไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะนอกจากนี้หากมีลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นะคะเสริมดวงด้านโชคลาภคนวันศุกร์ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง31986ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคนะคะจะมาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะและนอกจากนี้วันนี้หากมีบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์แจ้งมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายก่อนทศนิยมและหลังทศนิยมคือสื่อนำโชคนะคะเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวนะคะหรือไถ่ชีวิตโคกระบือเลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์81629อย่าลืมนะคะซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันและสื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะวันนี้นะคะขออวยพรทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ